ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ
เรามีเวลาอีกมากข้าจะแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับข่าวสารที่เราได้รับจากศูนย์บัญชาการหลานซวนอยู่เล่ารายละเอียดที่เขาได้รับจากผู้บัญชาการเลยให้ทั้งชั้นเรียนได้ทราบ ดังนั้นเราจึงมีโอกาสอัปเกรดภารกิจนักสู้สวรรค์เป็นระดับ 6 ได้กล่าวอีกในหนึ่งคือหากภารกิจเสร็จสิ้นด้วยดีเราจะมีนักเรียนเข้าไปในลานด้านในได้มากขึ้นและเราก็มีเวลาเพียงพอตอนนี้ข้าจะเริ่มจัดการวางแผน คราวนี้หลานซวนอยู่ไม่ได้ถามความเห็นจากใครเมื่อเริ่มปฏิบัติการก็มีเพียงเสียงเดียวเท่านั้นความคิดเห็นที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาได้ไม่มีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ การสำรวจพื้นที่สีเทาเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างแน่นอนความเป็นไปได้ที่จะเผชิญหน้ากับมังกรหลงหยวนระดับ 9 นั้นแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และยังมีมังกรหลงหยวนระดับ 10 ที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นอีก ท้ายที่สุดเรามาที่นี่เมื่อ 2-3 ปีก่อนและห่างหายจากสถานที่แห่งนี้เป็นเวลานาน ดังนั้นใน 3 วันแรกเราจึงจะเก็บกวาดมังกรหลงหยวนในบริเวณรอบนอกเป็นหลัก และเก็บคริสตัลมังกรเพื่อแลกกับคะแนนนักสู้สวรรค์หลังจากดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นเราจะแยกกันไปกลุ่มละ3คนออกล่าเป็นทีมหากมีอันตรายให้ขอความช่วยเหลือทางช่องสื่อสารส่วนกลาง คนที่อยู่ใกล้ๆจะรีบไปสนับสนุนทันทีและฐานทัพมีการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานของเครื่องบินรบ หลังจากที่ใช้พลังงานมากกว่า 70% เราจะกลับไปที่ฐานเพื่อเติมพลังและรับเสบียงข้าจะอยู่ตรงกลางเพื่อจะได้สนับสนุนทุกคนได้ตลอดเวลา ตอนนี้เขากำลังปฏิบัติภารกิจหลานซวนอยู่ไม่มีความตั้งใจที่จะสุภาพกับพวกพ้องของเขามังกรหลงหยวนระดับกลางถึงต่ำคือทรัพยากรของพวกเขา เครื่องบินรบหุ่นยนต์4ลำที่บินออกไปกำลังบินไปในอากาศด้วยความเร็วสูงและสรุปสถานการณ์การลาดตระเวนกลับมาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อไม่มีกระแสมังกรหลงหยวนมังกรหลงหยวนส่วนใหญ่ยังคงกระจัดกระจายอยู่พื้นที่ด้านนอกฐานทัพได้ส่งทีมล่ามังกรไปล่าและฆ่าพวกมันอยู่เรื่อยๆนอกจากนี้ยังมีนักสู้สวรรค์ที่มาทำภารกิจสังหารมังกรหลงหยวนและเก็บคริสตัลหลงหยวนให้สำเร็จอีกด้วย ในไม่ช้าเครื่องบินรบทั้ง4คนก็สำรวจพื้นที่200ตารางกิโลเมตรและพบสถานที่รวมตัวกันของมังกรหลงหยวนกลุ่มเล็กๆผลการสำรวจถูกส่งไปยังทุกคนและหลานซวนอยู่พูดด้วยเสียงลึกไปกันเถอะ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็ปล่อยหุ่นจักรกลของเขาและชุดเกราะต่อสู้สองอักษรก็โผล่ออกมาจากใต้ผิวหนังและสวมเข้ากับร่างกายเขาและเดินเข้าไปในหุ่นจักรกล หุ่นจักรกลถูกเชื่อมต่อกับเกราะต่อสู้สองอักษรทันทีพลังวิญญาณและพลังงานหุ่นจักรกลก็ถูกรวมเข้าด้วยกัน ทุกคนทำแบบเดียวกันเครื่องบินรบทั้ง4ลำบินกลับมาและแบ่งเข้าเป็นกลุ่มกลุ่มละ3คนภายใต้การจัดการของหลานซวนอยู่พวกเขาออกเดินทางอีกครั้งและบินไปในทิศทางที่ต่างกัน กลุ่มของหลานซวนอยู่ประกอบด้วยเขาทั้งหยูเกอและหยวนเอินฮุยฮุย ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากลุ่มของพวกเขาเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในชั้นเรียนและพวกเขายังใช้เส้นทางสายกลางด้วยทำให้ง่ายต่อการสนับสนุนในทุกทิศทางได้ตลอดเวลา 33 ปีกสวรรค์ถูกแบ่งออกเป็น 11 กลุ่มกลายเป็นเครื่องบินรบและบินไปในอากาศด้วยความเร็วสูง ความเร็วในการบินของพวกเขานั้นเร็วที่สุดและสามารถส่งพวกเขาไปยังกลุ่มของมังกรหลงหยวนได้ทันทีจากนั้นจึงแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เพื่อต่อสู้ทำให้ได้ใช้งานประสิทธิภาพการต่อสู้สูงสุดนี่คือบทบาทของเครื่องบินรบหุ่นยนต์ ในไม่ช้าหลานซวนอยู่และคนอื่นๆก็พบกลุ่มมังกรหลงหยวนตามทิศทางที่เพื่อนของพวกเขาได้สำรวจมา เมื่อมองจากทางอากาศจำนวนมังกรหลงหยวนกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ50ตัวหนึ่งในมังกรหลงหยวนที่อยู่ตรงกลางมีขนาดใหญ่มากมันเป็นมังกรหลงหยวนระดับ6ส่วนตัวอื่นๆล้วนเป็นมังกรหลงหยวนตั้งแต่ระดับ3ถึงระดับ5ให้ข้าจัดการมันเองเสียงของถังหยูเกอดังมาจากเครื่องมือสื่อสาร ตกลงเราจะคอยเก็บกวาดที่เหลือให้เองหลานซวนหยูกล่าว เครื่องบินรบหุ่นยนต์ของถังหยูเกอตกลงมาจากท้องฟ้าและพื้นผิวของเครื่องบินรบก็ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นโลหะแวววาวทันที มังกรหลงหยวนด้านล่างค้นพบเธอโดยธรรมชาติทันใดนั้นพวกมันก็ปล่อยรังสีโลหะพุ่งออกไปในอากาศพันกันเป็นเส้นแสงและปกคลุมถังหยูเกอ เครื่องบินรบของถังหยูเกอไม่ได้หลบเมื่อแสงโลหะเหล่านี้ตกลงบนพื้นผิวของเครื่องบินรบของเธอฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้น ไม่เพียงแต่เครื่องบินรบของเธอไม่ได้รับความเสียหายแถมพื้นผิวของมันยังมีความมันวาวของโลหะมากขึ้นแม้กระทั่งขนาดของมันก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อย นี่เป็นอีกหนึ่งความสามารถของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของถังหยูเกอการกลืนกินธาตุทอง ถังหยูเกอสามารถดูดซึมธาตุทองที่โจมตีเขาได้ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นตราบใดที่พลังงานธาตุทองของคู่ต่อสู้ไม่แข็งแกร่งเท่ากับเธอ ครู่ต่อมาเครื่องบินรบของเธอก็ชนเข้ากับกลุ่มมังกรหลงหยวนเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ ไม่ว่าเครื่องบินรบจะบินผ่านไปที่ไหนร่างของมังกรหลงหยวนก็แตกสลายไปทีละตัวโดยเฉพาะมังกรหลงหยวนระดับต่ำยิ่งไม่สามารถต้านทานมันได้และแตกสลายในทันที เหตุผลหนึ่งที่หลานซวนอยู่เลือกงานนี้ก็เพราะถังหยูเกอนอกเหนือจากที่เธอจะไปถึงระดับพรหมยุทธ์8วงแหวนแล้วเธอยังมีชุดเกราะต่อสู้ระดับ2อักษรอีกด้วย กิเลนสวรรค์ของถังหยูเกอมาถึงระดับที่ทรงพลังอย่างยิ่งแล้วการหลบหนี5ธาตุนั้นเธอเชี่ยวชาญอย่างมากและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการจัดการกับมังกรหลงหยวนซึ่งประกอบด้วยธาตุโลหะบริสุทธิ์ เครื่องบินรบแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เมื่อหุ่นยนต์ของถังหยูเกอปรากฏตัวอยู่บนพื้นมังกรหลงหยวนที่อยู่รอบๆส่วนใหญ่ก็ตายไปแล้ว สิ่งที่แปลกก็คือร่างกายของมังกรหลงหยวนเหล่านั้นกำลังดิ้น กลายเป็นโลหะและคริสตัลมังกรก็ถูกบีบออกมาจากร่างกายโดยตรง ไม่ไกลจากเธอคือมังกรหลงหยวนระดับ6ในเวลานี้ร่างกายของมังกรหลงหยวนระดับ6ก็ละลายเช่นกันแต่มันไม่ได้สนใจอะไรและเหวี่ยงหางไปทางถังหยูเกอ ถังหยูเกอปล่อยหมัดออกไปแสงสีทองก็ส่องประกายเมื่อค้อนที่หางของมังกรหลงหยวนระดับ6ชนกับหมัดของเธอมันก็เหมือนกับช็อกโกแลตถูกโยนเข้าไปในเตาหลอมทันที มันละลายหายไปอย่างเงียบๆและกลายเป็นโลหะหนาอยู่บนผิวของหุ่นยนต์ของถังหยูเกอมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพื้นผิวของมัน ช่วงเวลาต่อมาโลหะหลอมเหลวก็ควบแน่นเป็นรูปทรงกรวยแหลมคมคำรามออกมาและแทงทะลุหน้าอกของมังกรหลงหยวนระดับ 6 โดยตรง กลไกหุ่นยนต์ของถังหยูเกอเปิดแขนทั้งสองข้างของเธอรัศมีสีทองเปล่งประกายออกมาร่างกายที่เป็นโลหะของมังกรหลงหยวนโดยรอบละลายและคริสตัลมังกรก็บินขึ้นมาหาเธอ ตอนที่907การเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ การต่อสู้ทั้งหมดกินเวลาไม่ถึง1นาทีและมังกรหลงหยวนมากกว่า50ตัวรวมถึงมังกรหลงหยวนระดับ6ก็ตกอยู่ในมือของเธอแล้ว หลังจากนำคริสตัลมังกรมาได้และทิ้งโลหะจากร่างของมังกรหลงหยวนแล้วถังหยูเกอก็ขึ้นไปในอากาศอีกครั้งเปลี่ยนหุ่นยนต์ให้เป็นเครื่องบินรบในอากาศและกลับมารวมตัวกับทีม ยูเกอแสงศักดิ์สิทธิ์5ธาตุของเจ้ามีพลังมากขึ้นจริงๆหลานซวนหยูกล่าวด้วยความชื่นชม ถังหยูเกอไม่ได้แสดงความดีใจมากนักแสงศักดิ์สิทธิ์5ธาตุไม่ได้มีผลกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆแต่มันสามารถจัดการกับมังกรหลงหยวนได้ดี กีเลน5ธาตุเป็นองค์ประกอบธาตุทองคำที่มีคุณสมบัติหยินและได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นอ่อนนุ่มแสงศักดิ์สิทธิ์5ธาตุรวมเข้ากับการหลบหนีธาตุทองจะได้ผลดีกว่าการใช้แสงศักดิ์สิทธิ์5ธาตุโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นธาตุทองที่อุดมสมบูรณ์ที่นี่ยังสามารถเสริมพลังให้ถังหยูเกอได้ด้วยทำให้แสงศักดิ์สิทธิ์ธาตุทองของเธอทรงพลังอย่างยิ่งและธาตุโลหะในดาวหลงหยวนก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธอทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน หลานซวนหยูไม่สามารถใช้พลังจากสภาพแวดล้อมได้เต็มที่เนื่องจากในดาวหลงหยวนมีเพียงธาตุดินและธาตุทองเท่านั้นและธาตุทองก็ไม่อยู่ในการควบคุมของเขาอีกด้วย มีเพียงธาตุดินเท่านั้นที่เขายังสามารถควบคุมได้ เขาไม่สามารถใช้พายุธาตุที่มีคุณลักษณะธาตุเดียวได้ ดังนั้นในสนามรบที่แตกต่างกันประสิทธิภาพการต่อสู้ที่วิญญาจารย์สามารถแสดงได้ก็จะแตกต่างกัน การกวาดล้างมังกรหลงหยวนระดับกลางและระดับต่ำได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว 11 ทีมของ 33 ปีกสวรรค์มีประสิทธิภาพการต่อสู้โดยเฉลี่ยทั้งหมดมากกว่า 6 วงแหวน และเนื่องจากวิญญาจารย์ชุดเกราะต่อสู้2อักษรและเครื่องบินรบหุ่นยนต์ ทำให้มังกรหลงหยวนระดับกลางและระดับต่ำมีอัตราการตายอย่างมหาศาล หากใช้เครื่องตรวจจับบริเวณกว้างมองดูจะพบว่ากลุ่มของมังกรหลงหยวนในบริเวณโดยรอบลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเผชิญหน้ากับมังกรหลงหยวนกลุ่มใหญ่ทีม 33 ปีกสวรรค์ก็รวมตัวกันเพื่อทำการโจมตี ที่กองบัญชาการฐานทัพดาวหลงหยวนผู้บัญชาการเล่ยได้รับข่าวนี้อย่างรวดเร็ว หวังเทียนอยู่ได้เตรียมการที่จะพักผ่อนแล้วสำหรับการตัดสินใจของรองปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรนั้นผู้บัญชาการเล่ยไม่อยู่ในฐานะที่จะเข้าไปแทรกแซงได้ ในเวลานี้ผู้บัญชาการเล่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลานซวนหยูและการปฏิบัติการของทั้งทีมแล้วรุ่นน้องเหล่านี้ไม่รีบร้อนที่จะทำงานให้เสร็จแต่กำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากดาวหลงหยวนนี้ ท่านผู้บัญชาการเราควรทำอย่างไรกับทีมทำเก็บเกี่ยวของเราผู้ช่วยถามด้วยรอยยิ้มเบี้ยว เขาเพิ่งได้รับข่าวว่ามีทีมจากพันธมิตรกำลังจัดการกับมังกรหลงหยวนหลายแห่งที่รอบฐานทัพ เมื่อเผชิญหน้ากับมังกรหลงหยวนก็จัดการพวกมันอย่างรวดเร็วราวกับพายุและจากไป ในเมื่อทีมของพวกเขามีประสิทธิภาพดีขนาดนี้เช่นนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาล่ามันต่อไปผู้บัญชาการเล่ยพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปข้าเกรงว่าเราจะได้รับข้อร้องเรียนจากที่เก็บเกี่ยวของเรา ผู้บัญชาการเล่ยโบกมือแล้วพูดว่าจุดประสงค์ของทีม33ปีกสวรรค์ในการมาครั้งนี้ไม่ใช่การมาจัดการกับมังกรหลงหยวนพวกนี้พวกเขามีภารกิจอื่นที่ต้องทำและมันคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง สั่งให้ทีมของเราพักสัก 2-3 วันก่อนละกันผู้ช่วยรีบลงไปสั่งการทันทีผู้บัญชาการเล่ยแสดงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า33ปีกสวรรค์นี่เป็นตัวเลือกที่ฉลาดจริงๆเก็บกวาดมังกรหลงหยวนใกล้ๆฐานอย่างรวดเร็วแล้วค่อยๆขยายพื้นที่ออกไปเป็นวงกว้างประโยชน์โดยตรงที่สุดคือการได้รับคริสตัลมังกรและแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนนักสู้สวรรค์และยังมีวัตถุประสงค์ที่ซ่อนอยู่อีกด้วย การกำเนิดมังกรหลงหยวนเป็นเหมือนรูปแบบที่มีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรในดาวหลงหยวน เมื่อมังกรหลงหยวนตายมันก็จะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ตามสถานการณ์ปกติหลังจากการตายของมังกรหลงหยวนที่อยู่ใกล้ฐานทัพลดลงถึงระดับหนึ่ง มังกรหลงหยวนจากระยะไกลจะมารวมตัวกันใหม่ต้นกำเนิดของมังกรหลงหยวนเหล่านี้ดูเหมือนจะอยู่ในบริเวณพื้นที่สีเทาซึ่งเหมือนเป็นรังของมังกรหลงหยวน ตามทฤษฎีแล้วการเกิดของมังกรหลงหยวนต้องอาศัยกระบวนการและเวลาการล่ามังกรจากภายนอก เพื่อลดจำนวนมังกรหลงหยวนลง และเป็นการเรียกมังกรหลงหยวนในพื้นที่สีเทาให้ออกมา มันก็จะลดจำนวนมังกรหลงหยวนในพื้นที่สีเทาได้อย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งนี้จะทำให้ภารกิจการสำรวจครั้งต่อไปค่อนข้างง่ายขึ้น การฆ่านกหลายตัวด้วยหินนัดเดียวถือเป็นกลยุทธ์ที่ดีโดยธรรมชาติ ในฐานะผู้บัญชาการฐานทัพเขามองเห็นความตั้งใจของหลานซวนอยู่ได้อย่างรวดเร็วแผนนี้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ดังที่ปรมาจารย์ศาลาผู้ศิษย์รุ่นน้องคนนี้ไม่ใช่คนที่จะประมาทได้เลยจริงๆอย่างไรก็ตามเมื่อการเก็บกวาดวันแรกสิ้นสุดลงผู้บัญชาการเล่ยก็ยังคงตกใจเมื่อได้รับรายงานว่าทีม33ปีกสวรรค์ส่งมอบคริสตัลมังกรมากกว่า 3,000 อัน ในเวลาเพียงวันเดียวพวกเขาล่ามังกรหลงหยวนมากกว่า 3,000 ตัว ในกลุ่มของพวกเขามีคริสตัลมังกรระดับ 7 มากถึง 15 อัน และคริสตัลมังกรระดับ 6 มากกว่า 70 อันที่เหลือล้วนเป็นคริสตัลมังกรระดับ 3 เป็นอย่างน้อย พวกเขาไม่ได้สนใจที่จะฆ่ามังกรหลงหยวนระดับ 1 และ 2 ที่พบบ่อยที่สุดด้วยซ้ำ คริสตัลมังกรหลงหยวน 3,000 อันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนนักสู้สวรรค์จำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะแบ่งกันเป็น 33 คนก็ยังมีจำนวนมากอยู่ดี หลังจากกลับมาและพักผ่อนที่ฐานทัพ 5 ชั่วโมงต่อมาทีม 33 ปีกสวรรค์ก็ออกเดินทางอีกครั้งและทำการเก็บกวาดมังกรหลงหยวนต่อไป ทีมเก็บกวาดทั้งหมดของฐานทัพดาวหลงหยวนถอนตัวออกแล้วและรัศมีการต่อสู้ก็มีจำกัดโดยทั่วไปทีมเก็บกวาดจะประกอบไปด้วยรถหุ้มเกราะ ทีมหุ่นจักรกลและอาวุธหนักสำหรับการต่อสู้ภาคพื้นดินจะติดปัญหาก็แค่เรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงที่เป็นปัญหาอยู่ ทีม 33 ปีกสวรรค์ไม่มีปัญหานี้การบินด้วยความเร็วสูงของเครื่องบินรบพวกเขาสามารถต่อสู้ได้ทุกที่ในดาวหลงหยวนโดยไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถบินกลับได้มันสามารถเดินทางได้เร็วมาก นอกจากนี้ยังมีมังกรหลงหยวนที่สามารถบินได้อยู่ด้วยการเผชิญหน้ากับมังกรหลงหยวนที่บินอยู่บนท้องฟ้ายังคงอันตรายมาก แต่สำหรับ 33 ปีกสวรรค์เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา หากพวกเขาพบเจอกับมังกรหลงหยวนที่บินได้มันก็จะถูกฆ่าทันที ด้วยความสามารถในการต่อสู้ที่หลากหลายของแต่ละคน วันที่2ทีมของพวกเขาสามารถเก็บคริสตัลมังกรได้ 5,000 ในวันที่3ขณะที่พวกเขาคุ้นเคยกับวิธีการต่อสู้ของมังกรหลงหยวนมากขึ้น พวกเขาก็สามารถเก็บเกี่ยวคริสตัลมังกรได้ถึง 6,000 ชิ้น ในเวลาเพียง 3 วัน 33 ปีกสวรรค์ได้รับคริสตัลต้นกำเนิดมังกรเกือบ 15,000 ชิ้นความเร็วในการกวาดล้างนี้เกือบจะเท่าการเก็บเกี่ยวของฐานทัพเป็นเวลา1 เดือน เวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่กระแสมังกรหลงหยวนรวมตัวกัน ดังนั้นจึงไม่พบมังกรหลงหยวนระดับที่ 8 เลยแต่ถึงกระนั้นคะแนนนักสู้สวรรค์จำนวนมหาศาลนี้ก็ทำให้พวกเขาทำเงินได้มากมายจริงๆเราต้องรู้ว่าภารกิจเก็บคริสตัลมังกรจากมังกรหลงหยวนระดับต่ำนั้นไม่สามารถกลับมาทำภารกิจได้อีก หลังจากที่เคยทำภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วหลานซวนหยูและคนอื่นๆก็ทำภารกิจระดับต่ำราวกับว่าพวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจระดับที่ 5อย่างไรก็ตามปริมาณการกวาดล้างมีมากเกินไปการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ในภารกิจนักสู้สวรรค์ทำให้เขาใช้โอกาสนี้ในการเก็บคะแนนนักสู้สวรรค์เป็นจำนวนมาก หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ3วันผู้บัญชาการเลยก็มาหาเขาในที่สุดเมื่อเห็นหลานซวนหยูเขาไม่พบความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของหลานซวนหยูเลย เขาเต็มไปด้วยพลังจากรูปลักษณ์นี้เขาสามารถเริ่มต่อสู้อีกครั้งได้ตลอดเวลา เจ้าต้องเหลือบางส่วนไว้ให้ทีมเก็บกวาดของฐานทัพเราบ้างยิ่งกว่านั้นหากวิธีการฆ่าของเจ้าทำลายสมดุลทางนิเวศวิทยาของดาวหลงหยวนข้าก็จะอธิบายกับส่วนกลางไม่ได้ ผู้บัญชาการเล่ยพูดกับหลานซวนหยูอย่างช่วยไม่ได้ หลานซวนหยูกล่าวด้วยรอยยิ้มผู้อาวุโสไม่ต้องกังวล เราจะเตรียมปฏิบัติภารกิจในวันพรุ่งนี้ ท่านต้องได้เห็นแผนการของเราในการล่อเสือออกจากภูเขา พรุ่งนี้เราจะไปที่พื้นที่สีเทาและเริ่มการลาดตระเวน ผู้บัญชาการเล่ยตบไหล่ของเขาแล้วพูดว่าเจ้าหนุ่มโปรดเข้าใจข้าด้วย การนั่งในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารที่นี่นี้ข้าก็ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากเช่นกัน ฐานทัพดาวหลงหยวนนี้ไม่สามารถทำผิดพลาดได้ และข้ายังต้องรักษาสมดุลของพี่น้องทหารที่นี่ด้วยพวกเขามองตาปริบๆที่เห็นพวกเจ้าได้รับคริสตัลมังกรมากมายในคราวเดียว มีคริสตัลมังกรมากกว่า 10,000 ชิ้นนี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่มีนักสู้สวรรค์กลุ่มใดเคยทำสิ่งนี้มาก่อนทีมนักสู้สวรรค์กลุ่มใหม่ไม่มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นและทีมที่แข็งแกร่งนั้นก็ไม่สามารถมาที่นี่เพื่อทำสิ่งนี้ได้ ทีมที่ทำภารกิจนักสู้สวรรค์ระดับที่ 5 ไม่มีใครเคยทำเช่นนี้พวกเขาจะตรงไปเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จทันที หากหลานซวนอยู่และคนอื่นๆไม่ใช่คนที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการเลยพวกเขาจะได้รับแจ้งให้หยุดการล่ามังกรหลงหยวนตั้งแต่วันแรกแล้ว การปล่อยให้พวกเขาล่ามังกรหลงหยวนได้3 วันหลานซวนอยู่ก็คาดการไว้แล้วแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาได้รับประโยชน์เพียงพอแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า